สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะกับด้านความเชื่อต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปสำหรับ ท่านที่ต้องการให้เงินหลั่งไหลเข้าบ้านได้อย่างราบรื่น ให้ใช้น้ำลอยด้วยดอกมะลินะคะ แบบนี้นะคะ จะใส่ขันก็ได้ ใส่แก้วก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ใช้ขันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องใช้ลูกใหญ่มาก ไม่ต้องใช้ใบใหญ่มาก ให้ใส่ดอกมะลิโรยไปแบบนี้ จะใส่กี่ดอกก็ได้ แต่ให้เกินสามดอก ให้นำแก้วน้ำขันน้ำนี้ วางไว้ที่หน้าหิ้งพระ หรือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ถ้าหากไม่มี ให้วางไว้บนหัวเตียง ให้สวดมนต์ทุกคืน โดยมีบทพาหุงและมหากา และน้อมถวายบุญให้กับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ พระคุณบิดามารดา เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง สัมภเวสี ตามปกติแล้วก็อย่าลืมบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ให้สวดแบบนี้ จนครบสามวัน และก็ให้นำน้ำในขันหรือว่าในแก้วนี้ เตรียมไปกรวดที่ต้นไม้หน้าบ้านของเรา ก่อนที่จะกรวดน้ำ ให้ชูขันน้ำหรือแก้วน้ำนี้เหนือหัวก่อน หันหน้าทางทิศตะวันออก ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แบบนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และก็กรวดน้ำให้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งว่า ข้าพเจ้าขอให้น้ำที่ลอยด้วยดอกมะลินี้ ช่วยให้การเงิน การงาน ราบรื่นไม่ติดขัด เงินทองโชคลาภของข้าพเจ้า อยู่ทางไหนทิศใด ก็ขอให้ไหลเข้ามาอย่างราบรื่น และฉับพลัน ขอเจ้าที่แม่ธรณี แม่คงคา เปิดทางให้ของดีทุกอย่างที่เป็นของลูก เข้ามาได้อย่างราบรื่นด้วยเถิด ขอให้ลูกเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนดีๆ มีศีลเสมอลูกด้วยเถิด สาธุ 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 แล้วก็ให้นำขันหรือแก้วน้ำนี้กรวดลงได้เลยนะคะ นี่ก็ถือเป็นความเชื่อและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำให้การเงินการทองเราไหลลื่น ไม่ติดขัดนะคะ ให้ลองทำดูค่ะ หากเป็นไปได้ ให้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันโกน จะทำกลางคืนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ทันก็ให้เริ่มวันพรุ่งนี้วันพระตั้งแต่วันแรกแล้วให้ทำติดต่อกัน สวดติดต่อกัน จนถึงจนครบสามวันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไป ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ